สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อจะมาแนะนำนะครับวิธีการทำการอัปโหลดนะครับไฟล์ขึ้นไปบน Google Drive นะครับโดยเราทำเป็นฟอร์มอัปโหลดนะครับทำเป็นเว็บแอปนั่นเอง มีวิธีการทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับให้เราเข้าไปที่ Google Drive ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเข้าไปสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์ครับไปที่ใหม่แล้วก็เลือกเป็นโฟลเดอร์ใหม่ครับ จากนั้นตั้งชื่อโฟลเดอร์ขึ้นมาครับเป็นนะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็นระบบ อัปโหลด ไฟล์กันแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาได้เลยครับ พอเราสร้างโฟลเดอร์เสร็จนะครับก็ดับเบิลคลิกเข้ามาในโฟลเดอร์นะครับในโฟลเดอร์นี้ก็สร้างขึ้นมาอีกหนึ่งโฟลเดอร์นะครับเพื่อจะเอาไว้เก็บไฟล์นะครับก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกสร้างโฟลเดอร์ใหม่ครับ แล้วก็เลือกเป็นนะครับ ไฟล์งานก็แล้วกันนะครับเก็บไว้ในโฟลเดอร์นี้กดสร้างได้เลยครับ จากนั้นให้สร้าง Google Sheet ขึ้นมาหนึ่ง Google Sheet ครับคลิกขวาเหมือนกันครับไปที่ Google Sheet ครับ เสร็จแล้วนะครับ Spreadsheet ไม่มีชื่อเนี่ยนะครับก็นะครับเอาไว้อัปโหลดไฟล์นะครับ เราก็ไปที่เมนูส่วนขยายนะครับเพื่อจะไปทำสคริปต์เป็นเว็บแอปนั่นเองนะครับไปที่เมนูส่วนขยายเลือกแอปสคริปต์ครับ พอคลิกมาที่แอปสคริปต์เสร็จนะครับ อ่าเราก็มาเปลี่ยนชื่อโครงการก่อนนะครับโครงการไม่มีชื่อนะครับ ก็ตั้งชื่อเป็นนะครับ เว็บแอป อัปโหลดไฟล์ นะครับตั้งชื่อขึ้นมาแบบนี้กดปุ่มเปลี่ยนชื่อครับ เสร็จแล้ว my function นะครับให้เปลี่ยนเป็น do get นะครับ my function ให้เปลี่ยนเป็น do get อ่า do get แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับอ่าเดี๋ยวขยายหน้าจอนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์ return นะครับ เคาะวรรคนะครับแล้วก็ เอช ที เอ็ม แอล service นะครับแล้วก็ dot แล้วก็เลือกเป็นนะครับ create template from file ตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บขึ้นมาพิมพ์ single quote เข้าไปแล้วตั้งชื่อว่า index ครับ เสร็จแล้วเอาเคอร์เซอร์ไว้ข้างหลังสุดนะครับแล้วก็พิมพ์ dot evaluate นะครับเอาเคอร์เซอร์มาไว้ข้างหลังสุดเคาะ enter ลงมาพิมพ์ dot add meta tag ครับ แล้วก็เปิดวงเล็บขึ้นมานะครับ แล้วก็มา copy นะครับตัวนี้นะครับ viewport นะครับ control C นะครับ วางลงไปนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ dot นะครับเลื่อนมาล่างสุดก็คือ set x frame option mode นะครับแล้วก็มา copy ตัวข้างล่างนี้นะครับ เอช ที เอ็ม แอล service นะครับตัวนี้มาจะถึง allow control C นะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปนะครับ อันนี้คือในส่วนของนะครับ การสร้างฟังก์ชัน do get นะครับ มีแค่นี้นะครับ เพื่อจะไปให้ run index นะครับ จากนั้นให้เรากดบวก แล้วก็เลือกเป็น เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ตั้งชื่อเป็น index ครับ index กด enter เลยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างฟอร์มกันง่ายๆนะครับ โดยการพิมพ์ form นะครับ form นะครับ form แล้วก็ slash form นะครับ form slash form นะครับ เอาเคอร์เซอร์ไว้ตรงกลางแล้วเคาะ enter ลงมานะครับ จากนั้นนะครับสร้าง input ขึ้นมานะครับ เป็น input นะครับ แล้วก็นะครับใช้เนี่ยเป็นแบบไฟล์นะครับ พิมพ์ตัว T แล้วเลือกใช้นะครับ แล้วเลือกเป็นแบบไฟล์นะครับ input type เท่ากับไฟล์อย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้ว name นะครับอาจจะตั้งชื่อ name เป็น up file นะครับ F I L E นะครับ name up file แล้วก็ปิดนะครับ tag จากนั้นก็จะมีปุ่มนะครับสำหรับอัปโหลดนะครับ ก็เป็น input เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็น input นะครับ type ก็ให้เป็นแบบ submit นะครับ type เป็นแบบ submit จากนั้นนะครับชื่อปุ่มก็เป็น value นะครับ ชื่อปุ่มนะผมจะตั้งชื่อปุ่มเป็นอัปโหลดไฟล์ก็แล้วกันนะครับอัปโหลดไฟล์อย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วก็ปิดแท็กครับ อันนี้เป็น เอช ที เอ็ม แอล นะครับ พอได้ฟอร์มเสร็จนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาเขียนสคริปต์ให้ให้อัปโหลดไฟล์นะครับ สคริปต์ก็นะครับมาเขียนก่อน slash body นะครับ ก็พิมพ์แท็กขึ้นมานะครับ สคริปต์นะครับ แล้วก็ slash script แบบนี้นะครับ ปิดแท็กนะฮะ แล้วเคาะ enter ลงมานะครับ โดยเราจะเริ่มจากนะครับการสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ ในที่นี้จะใช้ con นะครับ con นะ st con นะครับ ตั้งชื่อตัวแปรว่า my form นะครับ f o r m นะครับ con my form นะครับ มีค่าเท่ากับ document นะครับ document dot นะครับ query q u e r y query selector นะครับ ตัว s ใหญ่นะครับ selector แบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บขึ้นมานะครับ ใส่ single quote นะครับ แล้วก็นะครับเลือกเป็น form นะครับหมายถึง form ตัวนี้นะครับ เราก็ให้ document query selector นะครับเก็บไว้ในตัวแปรชื่อว่า my form แบบนี้นะครับ จากนั้นนะ con ตัวที่ สอง ขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อว่า my upload นะครับ my upload นะฮะ มีค่าเท่ากับ document เหมือนกันนะครับ แล้วก็ dot query selector เหมือนกัน นะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บขึ้นมานะครับ ใส่ single quote เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า input นะครับ input แล้วก็วงเล็บสี่เหลี่ยม นะครับ วงเล็บสี่เหลี่ยม จากนั้นก็นะครับ ใส่ name นะครับ name ของ input เนี่ยเราตั้งชื่อว่า up file ตรงนี้นะครับ ก็ name n a m e นะฮะ name มีค่าเท่ากับนะครับ ใส่ double quote เข้าไปนะครับ แล้วก็เอาชื่อ name up file เนี่ยใส่เข้าไปแบบนี้ครับ นะฮะ อันนี้เป็นตัวแปร สอง ตัว my form กับ my upload นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เรียก my form นะฮะ dot add event นะฮะเพิ่มเหตุการณ์เข้าไปนะครับ dot add event แล้วก็ listener นะครับ listener นะฮะ listener นะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บขึ้นมา ใส่ single quote เข้าไป นะครับ แล้วก็พิมพ์ submit นะครับ เป็นการดักฟังเหตุการณ์ว่ามีการ submit กดปุ่ม submit ตัวนี้นะครับจาก my form หรือยังนะครับ ถ้ามีการกดปุ่ม submit นะครับเอา cursor นะครับไว้หลัง single quote นะครับ แล้วก็ใส่คอมมาลงไปนะครับ แล้วก็ให้เป็นฟังก์ชันนะครับ แล้วก็จะรับค่า e เข้ามานะครับ รับค่า e เข้ามานะครับ ฟังก์ชันก็คือ e มีค่าเท่ากับนะครับ เครื่องหมายมากกว่า อย่างนี้ก็จะกลายเป็นฟังก์ชันแล้วนะครับ ก็ปีกกาเปิดปิดนะครับคำสั่งที่เราจะพิมพ์ในฟังก์ชันแบบนี้ จากนั้นเคาะ enter ลงมานะครับ คำสั่งแรกนะครับคำสั่งแรกก็คือป้องกันไม่ให้นะครับ มันเปลี่ยนลิงก์ก็คือ e นะฮะ dot prevent default นะครับ f a u l t นะครับวงเล็บเปิดปิดนะ e prevent default เนี่ยนะครับ ป้องกันการเปลี่ยนลิงก์นะครับหรือว่าเปลี่ยนหน้านั่นเองนะครับ จากนั้น สร้างตัวแปรขึ้นมา const นะครับ ชื่อว่าไฟล์ มีค่าเท่ากับนะครับ my upload นะครับ my upload แล้วก็ dot file นะครับ f i l e s นะครับ ให้มี s ด้วยนะครับ มันเป็น array เนาะ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย array แล้วก็เลือกศูนย์นะครับ ไฟล์ศูนย์นะฮะ จากนั้นสร้างตัวแปรขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือ const นะครับ ตั้งชื่อว่า file reader นะครับมันต้องมี file reader นะครับ มีค่าเท่ากับ new นะครับ แล้วก็ file นะครับ file file reader อ่าเป็น new file reader นะ file reader แบบนี้นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งก็เป็นวงเล็บเปิดปิดนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยมาเรียก file reader ตัวนี้นะครับ file reader ที่เราสร้างตัวแปรขึ้นมาเนี่ยนะครับ file reader ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ file reader dot onload นะครับ dot onload load นะครับถ้ามีการโหลดนะครับก็ให้ไปเรียกฟังก์ชันนะครับ มีค่าเท่ากับฟังก์ชันนะฮะ tion นะฮะ ฟังก์ชันก็นะครับเปิดวงเล็บขึ้นมา แล้วก็รับค่า e เข้ามา จากนั้นใส่ปีกกาค่อย enter ลงไปนะครับ แล้วก็สร้างตัวแปรขึ้นมา const นะครับ value ก็คือ val นะครับ val มีค่าเท่ากับนะครับ file reader นะครับ dot result นะครับ result sult นะครับ dot result แล้วก็ dot split อ่า split ที่แปลว่าแยกนะครับ split เพราะว่าเวลาได้ค่ามาเนี่ยนะครับมันจะมีหลายค่าต่อๆกันนะครับ แล้วก็แยกตัดเอาเฉพาะนะครับค่าที่เราต้องการโดยใช้คอมมาตัดเอานะครับ split เอามา เก็บไว้ในตัวแปรชื่อว่า val นะครับ แล้วก็ const ขึ้นมาอีกนะครับ ตั้งชื่อตัวแปรเป็น object obj เอาชื่อย่อ obj นะครับ ก็ให้เป็นแบบ object นะครับ ก็ใส่ปีกกาเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วค่อยเคาะ enter ลงมานะครับ ใน object นี้จะมีอะไรบ้างนะครับ เราก็จะให้มี file name นะครับ มีชื่อนะครับ file name นะชื่อของไฟล์นะครับ colon นะครับ ให้เป็น file dot name นะครับ แล้วก็คอมมานะครับ มี mime type นะครับ mime นะครับ type นะครับ colon นะครับ ก็เป็นไฟล์ file dot type นะครับ เป็นชนิดนะครับ dot type แล้วก็ comma เคาะ enter มี data นะครับ ตั้งชื่อว่า data แล้วก็ colon นะครับ data ก็จะเป็น val val s เนี่ยนะครับ แล้วก็นะครับ array index หนึ่ง นะครับ อันนี้คือในส่วนของ object นะครับ ที่เราจะต้องส่งไปฝั่งหลังบ้านด้วยนะครับ แล้วก็ดึงค่ามาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราอาจจะ console log ดูก็ได้นะครับ เวลาที่เราจะส่งไฟล์ไปก็ console log นะครับวงเล็บเปิดปิดนะครับ แล้วก็ลองเอา obj เนี่ยมา log ดูนะครับ ว่ามันได้ค่าอะไรนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยนะครับสั่งฟังก์ชันไปทำงานหลังบ้านก็คือนะครับ Google นะครับ ให้ Google script นะ script run นะครับ แล้วก็ dot นะ with success handler นะครับ Success handler นะครับวงเล็บเปิดปิดนะฮะ แล้วก็ถ้า success ก็ทำฟังก์ชันในวงเล็บนี้นะครับ แล้วเราก็ให้สั่งอัปโหลดไฟล์นะครับ อันนี้คำสั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งหลังบ้านนะครับอัปโหลดไฟล์เนี่ยเป็นฟังก์ชันฝั่งหลังบ้าน เดี๋ยวเราไปเขียนฟังก์ชันตัวนี้ต่อ จากนั้นก็ส่งนะครับตัวนี้นะครับส่ง obj ไปด้วย obj นะครับให้ไปรับฝั่งหลังบ้านนะครับ แล้วก็นะครับ จากนั้นเอาเคอร์เซอร์ไว้ตรงปีกกานี้นะครับ แล้วก็ให้ไฟล์ reader เนี่ยนะครับ dot นะครับ read r e a d read as นะครับ read as เอ่อ data read as data U R L อ่า read as data U R L นะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บแล้วก็เอาไฟล์ใส่เข้าไปนะครับ ให้อ่าน U R L ของไฟล์นี้ด้วยนะครับ อันนี้คือฝั่งหน้าบ้านนะครับที่เราจะเขียนโค้ดตามนี้เลยนะครับ พอเรานะครับกำหนดค่าตามนี้เสร็จเราก็มาทำฝั่งหลังบ้านนะครับ ก็คือเอาฟังก์ชันนี้ไปทำงานไปสร้างฟังก์ชันก็ Ctrl C ตัวนี้มานะครับ แล้วก็มาที่รหัส .gs นะครับ แล้วก็มาสร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับ ฟังก์ชันนะครับ ชื่อฟังก์ชันที่เราก๊อปมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ปีกาเปิดปิดอย่างเงี้ยนะครับ ในฝั่งนี้นะครับเราจะนะครับ มีการสร้างตัวแปรขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ const นะครับ const เหมือนกันนะครับ สร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ ชื่อว่า my file ก็แล้วกันนะครับ my file นะครับ มีค่าเท่ากับ utility นะครับ utility อ่าตรงนี้นะครับ utility dot new นะครับ new blob อ่าเป็น new blob นะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็น utility นะครับ utility dot base นะครับหกสิบสี่ decode นะครับ decode นะตัวนี้นะครับ base หกสิบสี่ decode นะครับ แล้วก็เป็นฟังก์ชันก็เปิดวงเล็บขึ้นมานะครับ ในวงเล็บก็นะครับเป็น data นะครับ data dot data จากนั้นนะครับเอาเคอร์เซอร์มาไว้หลังวงเล็บข้างในนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่คอมมาเข้าไปนะครับ data นะครับ data เอ่อ dot mime type นะครับ m i m e แล้วก็ t y p e นะครับ dot mime type แล้วก็คอมมาอีกนะครับ data dot file name อ่า file name n ใหญ่ n a m e นะครับ Data mime type data file name data data นะครับ ซึ่งนะครับก็มาจากค่านี้แหละนะครับมี name มี type มี data นะครับ เราก็มารับค่าฝั่งนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ const ขึ้นมาอีกนะครับ const นะครับ ตั้งชื่อตัวแปร folder ตั้งชื่อว่า folder นะครับ folder เพราะว่าเราจะเอาไฟล์ไปเก็บในโฟลเดอร์ด้วยนะครับ ก็โฟลเดอร์นะครับ มีค่าเท่ากับ drive app อ้างถึง Google Drive ก่อนนะครับ dot get folder นะครับ get folder by id นะ folder by id นะฮะ แล้วก็เปิดวงเล็บขึ้นมาแล้วก็ใส่ single quote นะครับ แล้วเราก็ไปเอา ไอ ดี ของโฟลเดอร์นี้นะครับ ไฟล์งานนี้นะครับ วิธีการเอา ไอ ดี ของไฟล์งานก็คือดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ แล้วมาก๊อปเอาตรงนี้ครับเนี่ยก๊อปเอาตรงนี้ Ctrl C นะครับ Ctrl C แล้วก็เอามาใส่ใน single quote แบบนี้นะครับ เป็นการอ้างถึงโฟลเดอร์นี้นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นขอ enter ลงมานะครับ แล้วก็ตั้งชื่อตัวแปร const อีกตัวนึงนะครับ ไฟล์นะครับ มีค่าเท่ากับนะครับโฟลเดอร์โฟลเดอร์ที่เราสร้างโฟลเดอร์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ dot create file นะครับให้สร้างไฟล์เข้าไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์นะครับ โดยไฟล์ที่จะเอาไปเก็บก็คือชื่อว่า my file นะครับ ตัวแรกนี้แหละนะครับ คือ my file นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนะพอได้ไฟล์เสร็จนะครับ ถ้าเราอยากให้มันเขียนลงชีตด้วยนะครับอ่าเราก็อ้างถึงชีตเนาะ const นะครับ ss มีค่าเท่ากับนะครับ spreadsheet app นะครับ dot get active spreadsheet นะ dot get active spreadsheet แล้วก็ dot get sheet นะครับ เราจะเอาลงชีตแรกกด dot get sheet นะครับ แล้วก็ใส่เป็น array ศูนย์นะครับ จะเอาลงชีตศูนย์หรือว่าชีตหนึ่งของเรานี่แหละนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ให้ ss เนี่ยนะครับ ss เนี่ยนะครับ dot append row นะครับ เปิดวงเล็บขึ้นมาแล้วก็ใส่นะครับ array เข้าไปนะครับ append row ต้องออยู่ในรูปแบบของ array นะครับแล้วเราก็เอาไฟล์นี้แหละบรรทัดที่ สิบเนี่ยนะครับที่เราได้เนี่ยนะครับ dot get ยู อาร์ แอล ของมันนะครับ get ยู อาร์ แอล ของไฟล์นะครับวงเล็บเปิดปิดนี่นะครับ เราก็ทำการบันทึกลิงก์ของไฟล์นี้ลง Google Sheet ด้วยนะครับ พอเราทำฟังก์ชันฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็บันทึกเลยอตอนนี้ฝั่งหลังบ้านที่จะบันทึกนะครับ เมื่อรับ obj มานะครับ ฝั่งนี้นะครับเราเอาโทษทีตรงนี้ไม่ใช่รับ obj เนาะนะครับ ส่ง obj มาเดียวเรารับตรงนี้เป็น data นะครับต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็น data นะ ไม่งั้นมันรับไม่ได้นะ obj ไม่มีนะครับ ต้องเป็น data นะครับ เป็น data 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 mime type data file name นะครับ รับเป็น data ด้วยตรงนี้นะครับ โอเค บันทึกครับทีนี้เรามาทำให้เป็นเว็บแอปทดสอบกันครับ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ เว็บแอปเลยนะครับ ตรงนี้เป็นเว็บแอป แล้วก็ฉันเท่านั้นก็ให้เป็นทุกคนนะครับ คลิกการทำให้ใช้งานได้นะครับ เรารอสักครู่นะครับ ก็ต้องตรวจสอบสิทธิ์นะนะครับ เพราะว่าการเขียนสคริปต์นะครับ ก็ให้ตรวจสอบสิทธิ์เพราะมีการบันทึกนะครับ ข้อมูลลงไดรฟ์มีการบันทึกข้อมูลลงชีตอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไปที่เว็บแอปไม่ปลอดภัยเนาะ ไปที่ allow นะครับ อนุญาตนะครับ อนุญาตอ่าเรียบร้อยนะครับ จากนั้นกดเสร็จสิ้นไปก่อนนะครับ แล้วมาทำการทดสอบครับทำการทดสอบเว็บแอปของเรานะครับ ระบบการอัปโหลดไฟล์ของเราจะเป็นยังไง ก็มาทดสอบกันได้เลยนะครับ กดเลือกไฟล์ที่ต้องการจะอัปโหลดนะครับอ่าสมมติว่าผมจะอัปโหลดบอทตัวนี้แหละนะครับ ก็กด Open ขึ้นมานะครับ เป็น robot นะครับจากนั้นนะครับก่อนที่จะอัปโหลดก็ตรวจสอบด้วยนะจะได้รู้วิธีการ debug ดูข้อมูลด้วยนะครับ ว่าสำเร็จไม่สำเร็จมีอะไรนะครับผิดพลาดไหมนะครับผมก็จะลองกดอัปโหลดไฟล์ดูซินะครับอ่าขาวเลยนะครับ ขาวจั๊วะเลยนะครับ แสดงว่านะครับโค้ดเรายังผิดอยู่นะครับอ่าโค้ดยังผิดอยู่นะครับถ้าแบบนี้โค้ดยังผิดอยู่นะครับ ลอง refresh ดูซินะครับกด back กลับดูซินี่นะครับยังมี error อยู่ syntax missing initial file or declare นะครับอ่ายังมีการเขียนโค้ดผิดนะครับ ก็ต้องมาเช็คก่อนนะครับ น่าจะเป็นหน้า index นี่แหละที่ผิดตอนนี้นะครับขอเช็คดูก่อนนะครับผิดตรงไหนอย่างไรนะครับอ่าที่นะครับมองเห็นตอนนี้ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับอ่าไปตั้งชื่อเป็น n ตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวพิมพ์เป็นตัว n ใหญ่นะครับ file name นะครับ ฝั่งนี้เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้เป็นไฟล์ n ใหญ่นะครับ ตอนนั้นผมไปพิมพ์ตัวเล็กนะครับ มันเลยไม่รู้จักกันนะ <laughs> เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะสำเร็จไหมนะครับ ก็ refresh ดูนะครับ อ่ายังมี error อยู่นะครับ ยังมี error อยู่นะครับ อ่าเจอแล้วนะครับ ตรง const obj นะครับ ลืมใส่เครื่องหมายเท่ากับนะ const obj เท่ากับนี่ลืมใส่เครื่องหมายเท่ากับมิน่าล่ะนะครับ ก็บันทึกใหม่ครับ เสร็จแล้วก็มาดูซิว่าจะหาย error ไหมนะครับ อ่าโอเค หาย error แล้วนะแบบนี้น่าจะได้ละนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดลองใหม่ครับ ก็มาที่เลือกไฟล์นะครับเอาตัวเดิมนี่แหละนะครับ จากนั้นกด Open นะครับ แล้วก็ลองกดอัปโหลดไฟล์นี่นะครับ ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้นะครับ แปลว่าได้แล้วนะครับ นี่นะครับ มันมี Data มาแล้วนะครับ มี Data มี file name นะครับ มี MIME type มาแล้วนะครับ Robot นะครับ แปลว่าเรา log ค่าออกมาดูนะครับ ก็แปลว่าถ้าทำแบบนี้นะครับ ชีตของเรานะครับ บันทึกหรือยังนี่นะครับ บันทึกเรียบร้อยนะครับเนี่ยบันทึกลงชีตเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นะครับในโฟลเดอร์นี่นะครับโฟลเดอร์ก็อัปโหลดเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้คือพื้นฐานนะครับสำหรับใครที่นะครับอยากทำระบบอัปโหลดไฟล์แล้วก็ลองศึกษานะครับในคลิปนี้ดูนะครับว่ามีการเขียนคำสั่งฝั่งหน้าบ้านเนี่ยเขียนยังไงนะครับแล้วก็ฝั่งหลังบ้านเนี่ยรับมาแล้วก็เอาลงชีตยังไงนะครับ ก็เป็นพื้นฐานนะครับ ก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับ ประยุกต์งานกันได้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ